รีดผ้ารีดแพรพี่น้อง สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 1 ล้านดวงใจ มาเด้อพี่น้อง มารีดผ้านำกัน มาซ่อยป้าเดือนรีดผ้า รีดผ้ารีดผ่อน ฝนก็ตกพอเหยาะๆ แยะๆ นี่ล่ะพี่น้อง มาจาดเฮาเทื่อละจืดละจาน พอได้แล่นไปหาเก็บผ้ามาไว้ ตกบ่แฮงดอก ปอแปะปอแปะมาก็แล่นรีดผ้า มื้อนี้ตกเปาะสองเปาะสามเปาะแล้ว ตกพอกะยอกกะแยกนั่นน่ะ ตกบ่แฮง ตกไม่แรงเท่าไหร่ มื้อคืนนี้ว่าสิเฮ็ดอันคลิปอันนั้นลง ยังบ่ทันไปเฮ็ดลงอยู่ คลิปเหรียญลงพี่น้อง อยากนอนหลาย นอนหลับปานตายเลย หลับคักหลับแน่ ช่วงนี้หลับดีดี จักว่าเป็นหยัง ว่าแต่อยากนอนฝืนก็บ่ได้ ลิ้นรัวโลด คันอยากนอนแฮง เว้าแน่ลิ้นรัวเลย เลยจำเป็นจำไปก็เลยบ่ได้นั่น เลยได้นอนซั้น อยากนอนแฮงหลาย เว้านำพี่น้องก็บ่ได้ ลิ้นรัว ตาก็บ่เห็นหุง อยากนอนแฮง สวัสดีค่ะ 2 ล้าน 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ทางพี้มีแต่เลขศูนย์มัน กางเกงยังเปียกขาอยู่ ตากไว้อีกจักหน่อยก่อนนะ กางเกงยังเปียกขาอยู่ สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจพี่น้อง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หัวใจไม่เคยหยุดพัก โอ้ย บ่ไปหยุดพักอีหลีล่ะ <laughs> ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ผ่านไปผ่านมา โอ้ย ศาลาก้นฮ้อนพี่น้อง ศาลาก้นฮ้อน ศาลาคนฮ้อน ปีนี้ลงมาเฒ่าหลายแล้ว จ่อยก็จ่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกหลาย โรคภัยไข้เจ็บก็มายาม ปัญหารุมเร้าส่วนซุแนวโลด อยู่ญ้อนความอดทน ทนทาน ทน ทน ทอทหารอดทน โอ้ย อยู่ในโลกโซเชียลก็อดทน อยู่ในโลกเป็นจริงก็อดทนพี่น้องเอ้ย อดทนซุแนวโลด อดญ้อนหยัง ญ้อนอึดหลับอึดนอน อดทน เฮ็ดงานส่งพียู อึดหลับอึดนอน ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้หลับได้นอน ตั้งแต่พัดมาเฮ็ดโซเชียล เฮ็ด ผู้ลางคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ค้าน เพิ่นเว้าให้ฟัง โอ้ย ค้านแล้วล่ะ ว่าบ่ได้บ่ดีหลาย ข้อยก็ค้านแล้วล่ะ ว่าซั่นว่า ผู้ข้าก็บ่ค้านดอก ผู้ข้ายังหมั่นเฮ็ดอยู่ เฮ็ดสองช่องสามช่อง ส่งงานพียูก็บ่ทันได้ส่ง <laughs> พอได้เว้านำโทรศัพท์ ดีกว่าเว้าผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เบิ่งโทรศัพท์ พอได้เว้า พอได้มีหมู่ปากหมู่เว้านำโทรศัพท์ พอได้มีหมู่